สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็ในช่อง Xenon Hub กันนะฮะวิดีโอนี้เราก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวรันบนมือถือที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะครับก็ถามว่าตัวรันตัวนี้มันดีที่สุดยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการถอนติดตั้งแล้วก็มาให้ดูก่อนนะครับตัวรันนี้นะครับก็คือไม่มีไวรัส 100% นะครับคุณสามารถที่จะเช็คผ่านเว็บไซต์ไวรัส Total ได้เลยนะครับ ตัวนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดตัวรันนะครับผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยเข้า Discord ตัวนี้มานะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือใครที่ใช้ Discord นะครับแล้วกดลิงก์ด้านล่างไม่เป็นก็ เลื่อนมาด้านล่างสุดนะแล้วคุณผู้ชมกดไปที่รูปบวก จากนั้นก็กด Join a server แล้วเขียนคำว่าคิริโตะลงไป นะครับ อย่างนี้แล้วกด Join server พอเราเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะเห็นอะไรห้องเนาะตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องตัวรันทั้งหมดนั่นแหละนะครับซึ่งในที่นี้เรามารีวิวตัวรัน Cryptic เนาะ ซึ่งตัวรัน Cryptic นะครับก็เขา collab กับ Xenon Hub นะฮะก็คือมีการขายคีย์7วัน30วันเนาะเดี๋ยวเราค่อยบอกราคาอีกทีอ่ะ ผมก็จะแปะลิงก์โหลดไว้ อ่ะแปะลิงก์ไว้โหลดไปเลยนะครับคือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยโหลดแล้วนะครับมันขึ้นว่า Roblox Update ก็ จะบอกว่าเราก็ต้องเข้าเว็บไซต์ตัว Get Cryptic ไปนะครับก็คือจะเป็นเว็บไซต์หลักของเขาพอเราเข้ามาแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะแล้วกดดาวน์โหลด นะครับ แล้วกดปิดไปแล้วกดดาวน์โหลดอีกรอบนึงมันก็จะเข้ามาส่วนของ root link นะครับเราก็ทำการกดที่มันบอกเลยก็คือมันกดให้ดู Search Train นะฮะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องกดปิดนะคุณก็รอไปประมาณ60วิอ่ะเดี๋ยวมันก็จะพาไปหน้าดาวน์โหลดนั่นเองนะฮะ ประมาณนั้นนะครับพอมันได้แล้วใช่ป่ะมันก็จะติ๊กถูกแล้วมันก็จะให้กด unlock content ตรงนี้ได้นะครับแต่ให้เนี้ยผมก็โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ Cryptic เนี่ยลงให้ดูนะฮะว่ามีไวรัสหรือเปล่านะครับ นี่เลย อ่ะศูนย์นะครับก็คือไม่มีนั่นเองนะครับก็ มั่นใจได้เลยนะครับว่าปลอดภัยนะครับแล้วก็ตัวรันนี้นะครับดีไซน์นะครับก็คือเรียกว่าทำออกมาสวยนะรองรับกับแอปจำลองให้ดีมากเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วแน่นอนว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวอนาคตนะครับเขาก็จะมีตัวเมนูโปรเมนูตัวรันเนี่ยนะครับก็คือสวยมากขึ้นแล้วก็ลื่นมากกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็อ่ะพอเราเข้ามาแล้วกดติ๊กใช่ไหมกดออกมาปุ๊บเราก็ล็อกอินไปได้เลยนะครับอ่ะพอเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับก็เข้าสัก map หนึ่งแล้วกันเนาะผมก็จะเข้าเป็น Anime Last Stand นะฮะ อ่ะเข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตา Get Key ประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะระหว่างรอนะฮะก็เข้าไปที่ส่วนของเว็บไซต์ xenonhub.pro เลยนะฮะก็คือตัวนี้ ล็อกอินผ่าน Discord หรือสมัครสมาชิกมาก็ได้นะฮะซึ่งใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับก็ สามารถที่จะไปที่หน้า Top Up ใช่ปะมันก็จะให้ใส่ลิงก์ True Money Wallet นะครับเป็นระบบอั่งเปานะครับก็เขียนไปเลยสอนสร้าง ลิงก์อั่งเปานะครับ ดูคลิปพวกนี้ได้เลยนะครับเขาจะสอนสร้างนะให้เราสร้างมา149 บาทนะครับ ไปที่ Store นะครับ จากนั้นคุณผู้ชมจะเห็นคำว่า Cryptic Premium Executor นะ เข้ามาก็จะมี 7 วันกับ 30 วันนะฮะ 30 วันก็จะคุ้มสุดแล้วนะครับ ก็คือพอคุณซื้อมาเนี่ย คุณไม่ต้อง get key เลยนะฮะ เนี่ยพอเข้ามาแล้วใช่ปะมันก็จะใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณนะครับ เรียกว่าเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มันก็จะให้กรอกคีย์เนาะนะครับ เนี่ยพอคุณกดซื้อมาใช่ไหมครับเดี๋ยวผมแจกให้ทุกคน1คีย์เลยแล้วกันเนาะ กดซื้อสินค้าไป ไปที่ History คุณจะเห็นคีย์ตรงนี้นะฮะ คัดลอกมาแล้วเราก็เอามาใส่ตรงช่องนั้นได้เลยนะครับ ผมจะแปะให้ดู insert ให้ดูนะ ซึ่งถ้าใครดูคลิปนี้อยู่รีบใส่เลขตามนี้นะฮะ โอเคปะใครได้ก็เอาไปเลยนะครับ ใครดูทันก็เอาไปเลยนะ ก็แน่นอนว่าถ้าถามว่าถ้าผมลบ Roblox โหลดใหม่อย่างเงี้ย ถามว่า HWID หายไหม จะบอกว่าไม่หายนะครับ อันนี้ผมลองมาแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมโหลด ปกติเวลาลบตัวรันแล้วก็โหลดใหม่เนี่ย มันก็ต้อง get key ใหม่ถูกต้องไหมฮะ แต่เนี้ยไม่ต้องเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ถามว่ามันโคลนจอแล้วมันจะติด HWID ไหม ก็คือไม่ติดนะครับ ขอแค่จอแรกใส่คีย์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือเวลาโคลนจอเนี่ย มันก็จะโคลนจอจากจอแรกนั่นแหละ สมมติว่าคุณจอแรกใช่ปะใส่ให้มันมีอย่างนู้นอย่างเงี้ย พอโคลนอีกมาอีกจอหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นตามที่คุณโคลนตั้งแต่จอแรกเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะรัน Xenon ให้ดูนะครับ เห็นไหมว่าหน้าตานะครับ มันก็ทำให้รองรับกับแอปจำลองมากเลยนะ เห็นนะ เดี๋ยวอนาคตก็จะมีแบบ เรียกว่า interface สวยกว่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมรันสคริปต์ Xenon Hub ให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เนี่ยคัดลอกมา เนี่ยเราก็ทำการเอามาวางนะครับ Ctrl V วาง มันก็จะรันได้แล้วเนาะ กดคลิกตรงนี้ไปปุ๊บนะครับผม ถ้าไม่ติดกดอีกรอบหนึ่งอ๋อ ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดปิดลูกศรนี้ไปแล้วกดคลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะรันให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ ประมาณนั้น ถ้าคุณเปิดอันนี้อยู่คือไม่ต้อง คือกดรันไม่ได้นะ เอาเฮียแม่งรันได้วะ อ่ะก็ไม่รู้แหละ มันน่าจะนิดนึงนะฮะ แต่ก็collab กับ Xenon มาเนาะนะครับผม แล้วถามว่าถ้าคุณต้องการให้มันรัน auto แบบฟาร์มตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยทำง่ายนะฮะ จริงๆแล้วก็สำหรับตัวรันนี้นะครับ คุณก็โหลด File Manager มาเนาะ เปิดขึ้นมาแล้วก็ Main Storage ไปที่คำว่า Cryptic Auto Execute อยู่นี้ สร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะ แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่า เฮ้ย File Manager คืออะไร บนมือถือทำตามได้ไหม ก็จะมีคลิปสอนอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ผมให้ดูนะ เอาเป็นคลิปล่าสุดก็ได้ครับ ผมจะแปะไว้ในใต้คลิป description ใช่ป่ะทุกคน ตรงเนี้ยผมจะเขียนอยู่คำว่าวิธีสอน สำหรับคนที่อยากให้รันสคริปต์ auto ฟาร์มตลอด 24 ชั่วโมง ก็คือใช้ได้ทุกตัวรันเลยนะครับ โอเคป่ะ ผมก็จะอธิบายให้ครบเลยว่าบนมือถือกับบนคอมเนี่ยทำยังไงนะครับผม ประมาณนั้น นะฮะ ก็สำหรับตัวรันนี้นะครับผมก็สามารถที่จะมาซื้อกันได้นะครับ โอเคนะ ราคาก็ถูกเท่ากับเว็บไซต์ที่เขาขายเลยนะครับ แล้วก็ตัวรันนี้นะครับ ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าทีเด็ดก็คือเขาก็เป็นเจ้าของตัวรัน Delta X มาอีกทีนะ แล้วเขาก็มาทำขายตัวรันตัวนี้อีกทีก็คือตัวรันส่วนของ Cryptic นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ฝากไปซื้อกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วถามว่ามันมีอะไรอีก มันมีอะไรดีอีกไหมผมก็รู้สึกว่า ราคา key เนี่ยนะครับอาจจะถูกสุดในตลาดแล้วนะฮะ อาจถ้าเป็นตัวรัน Codex อย่างเงี้ยอาจจะแบบมีปัญหาเนาะบางทีแบบซื้อ key แม่งมาใช้ไม่ได้เหมือน Arceus X เงี้ยก็ใช้ไม่ได้แต่ว่าตัวรันเนี้ยก็คือดีสุดแล้วตัวรันก็ขึ้นเร็วนะครับผมมองว่าไม่แย่เลยนะครับตรงเนี้ยแล้วก็ตัวรันนี้ไม่เคยแบบเว็บล่มนะฮะเว็บล่มก็คือแบบบางทีคุณใช้ตัวรัน Codex เนาะแม่งก็ get key ไม่ได้เว็บแม่งเข้าไม่ได้ล่มนะครับแต่ตอนนี้มันไม่เคยล่มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะเป็นจุดเด่น อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะแล้วถามว่ามีดักรหัสไหมก็ผมต้องบอกเลยว่าเขาเป็นเจ้าของตัวรันเดียวกับตัวรันนินจามันไม่รู้เขาไม่รู้จะดักรหัสทำไมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไว้ใจได้นะครับผมสำหรับตัวรันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยใช้โปรไม่เป็นนะก็ นี่เลยนะฮะก็คือไปดูคลิปนี้ได้ ขั้นตอนแรกคืออยากโปรฟาร์ม Roblox ต้องเริ่มยังไงไปที่ YouTube นะฮะ พิมพ์ไปเลย เดี๋ยวผมจะเขียนนั้นให้ดูนะปึ๊บ เห็นปะก็เริ่มไปเลยดูคลิปนี้นะฮะคลิปแรกนะครับก็คือจะสอนตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับว่าคุณต้องโหลดอะไรบ้างนะครับโอเคนะมันก็จะสอนหมดส่วนถ้าคุณอยากเปิดหลายจอนะครับด้วยแอป Momo Player 12 ตัวนี้อยากเปิดหลายๆจอก็พิมพ์ไปเลยสอนเปิดหลายจอ ทำไก่ตันด้วย Momo Player 12 นะครับปกก็คือปกอย่างนี้ search ไปดูเห็นปะคลิปนี้เลยนะครับประมาณนี้สำหรับการติดตั้งแล้วก็รีวิวแบบง่ายๆรวดเร็วนะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่น RoV อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าไม่มีเวลาปั๊ม rank นะครับหรือว่าเจอทีมกากแบกไม่ไหวจริงนะฮะเราก็อยากหลุดออกจาก rank พวกนี้ถูกไหมฮะขอแนะนำเลยนะฮะร้าน Luxury Rank นะครับ Luxury Rank นะครับก็เป็นร้านของผมเองนะครับปลอดภัยแล้วก็ไม่ใช่โปรนะครับแน่นอนว่ารหัสของคุณไม่โดนแบนแน่นอนนะแล้วก็การันตีทีมงานของเรานะครับก็เป็นทีมงานกอเลียสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คุณภาพแน่นอนอยู่แล้วแหละก็จะมีราคาทั้งเหมาแล้วก็ทั้งราคาดาวย่อยนะครับผมแล้วก็แถมยังไม่พอนะเราก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าใหม่อีก 10% ก็คือลด 10% ไปเลยนะฮะแล้วก็เพิ่มดาวให้อีกก็คือแบบแถมดาวเพิ่มอ่ะอาจจะ 1-2 ดาวแล้วก็เราก็เน้นฮีโร่ให้คุณอีกนะครับช่วยทำให้ win rate ของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับยิ่งจ้างเยอะนะครับยิ่งมีโอกาสฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยนะครับจะขึ้นเม็ดเขียวเม็ดฟ้าเม็ดม่วงเม็ดส้มเลยก็เป็นไปได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือคุณสามารถที่จะค้นหาใน Facebook นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่ารับปั๊มแรง ROV ขีด Luxury Rank นะครับผม